สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่ลูกจอมแคมป์กับน้อง
น้ำปาน
กับ แม่หมวยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวอะไรกัน
วันนี้เราจะมารีวิวเก้าอี
นี่ สีเขียวสีแดง
้
วันนี้เรามาดูนะคะว่าเก้าอี้มาใหม่ นี่ ของเรา มันดียังไง ตัวนี้นะคะรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม และ ตรงนี้นะคะ เห็นไหม มันจะต่างจากเก้าอี้เมื่อก่อน มันจะไม่มีตรงนี้ อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ เวลานั้นอ่ะมันจะไหลลงไปข้างล่าง
มันหล่น
อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ตัวนี้รุ่นใหม่มาจะมีล็อกแบบนี้ให้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะใส่ iPad ใส่กระเป๋า ใส่อะไรได้ ว้าว แล้วก็ ที่วางแก้วเหมือนเดิมค่ะ มีมาให้นะคะ และ ตรงนี้ สำคัญเลยขา ขาใหญ่กว่าเดิมนะคะ รอบนี้เพื่ออะไรคะ เอาไว้ทำอะไรเอ่ย
เออ
รองรับ
รับน้ำหนักได้เยอะขึ้น
โอเค รับน้ำหนักได้เยอะขึ้น พับเก็บได้ เหลือเท่าไหร่ แค่นี้มีถุงใส่ด้วยไหมคะ
นี่ค่ะ
อ๋อ พับเก็บได้มีถุงใส่ให้พร้อม ดีจังเลยรุ่นนี้น้ำหนัก น้ำหนักน้ำปั่นประมาณเท่าไหร่
น้ำหนักเบามากเลย ก็ไม่หนักมาก
สองกิโลถึงไหม ไม่ถึงเนาะ
น่าจะหนึ่งกิโลกว่าๆประมาณนี้
โลครึ่งประมาณนี้นะคะ มีถุงใส่แบก ขึ้นเขาได้สบาย เย
นี่เล้ ย
เท่มาก เท่มาก ฝากไว้ด้วยนะคะ เก้าอี้แคมปิ้ง ขนาด
มีสามสี
รับน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล โอเค มีหลายสีนะคะ
ฝากไว้ ด้วยนะคะ ถ้าสนใจก็
จากไหนเอ่ย
สอบถามได้ที่ Srirachacamp เลยนะคะ
วันนี้ เราสองคนก็
วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ